วันจันทร์ในช่วงอาทิตย์ วันจันทร์นั้นพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องการงาน เรื่องการงานของคนวันจันทร์นะคะการงานนะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ พรุ่งนี้อาทิตย์หน้า นะคะก็ยังต้องโหมงานกันอยู่ ต่อไปเรื่อยๆสถานการณ์นะคะตัวคุณเองอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายที่จะเกิดขึ้นได้นะคะคนที่เกิดวันจันทร์สำหรับอาทิตย์หน้า มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นแล้วก็ในระหว่างที่การทำงานนะคะอาจจะมีการต่อรองกันเกิดขึ้นในที่ทำงานไม่รู้ต่อรองเรื่องอะไรเรื่องผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่สำหรับคนวันจันทร์นะคะคนที่เกิดวันจันทร์สำหรับอาทิตย์หน้านะคะแล้วคนวันอังคารนะคะสถานการณ์เรื่องการงานจะเป็นยังไงแล้วก็สภาวะโดยรวมทั่วๆไปนะคะคนวันอังคารสำหรับอาทิตย์หน้าเป็นยังไงคนวันอังคารนะคะสำหรับอาทิตย์หน้านี้นะคะอาจจะได้มีการได้ทำสิ่งใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะได้มีการเดินทางออกไปแสวงหา เรื่องของรายได้เรื่องของลูกค้ารายใหม่ๆสำหรับคนวันอังคารอาทิตย์หน้านะคะ แล้วสถานการณ์เป็นไงนี่ค่ะก็จะนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จมีความ เขาเรียกอะไรมีความสุขนะคะหลังจาก ที่เราได้ออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับคนเกิดวันอังคารสำหรับอาทิตย์หน้าบทสรุปเป็นยังไงคะนี่ บทสรุปเป็นอย่างนี้นะคะก็คือได้ในเรื่องของนี่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งดีเข้ามาสำหรับคนวันอังคารอาทิตย์หน้าเป็นอะไรที่ น่าสนใจแล้วเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะวันพุธอาทิตย์หน้าสถานการณ์ของชีวิตเขาจะเป็นเช่นไรนะคะอาทิตย์หน้าของชาววันพุธนะคะคุณยังต้องทำงานคอย support คนที่อยู่เบื้องหลัง เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอย support ผู้คนนะคะสถานการณ์เขายังไงนี่ค่ะเห็นไหมเพราะว่ามันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับคนวันพุธอาทิตย์หน้า แล้วโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยคุณต้องเป็นคนอยู่เบื้องหลังในการวางแผนงานแล้วก็วางแผนแล้วก็ ออกไปเพื่อบริหารจัดการนะคะเห็นไหมคะแล้วก็จะนำพาซึ่งความ เขาเรียกอะไรอ่ะได้เหรียญเนาะเหรียญคือตัว M คือ money นะคะซึ่งได้ตัวนี้เข้ามาเห็นไหมคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ให้ทำสิ่งใหม่ๆคอย support ผู้คนแล้วจะนำพาซึ่งสิ่งดีๆมาให้นะคะสำหรับวันพุธแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสล่ะสำหรับอาทิตย์หน้าเป็นเช่นไรเรามาดูกันค่ะ อาทิตย์หน้าวันพฤหัสคุณต้องวางแผน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะสำหรับคนวันพฤหัสสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าคุณเกิดคดีความสำหรับคนวันพฤหัสอาทิตย์หน้าก็จะได้การ justice ก็คือความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรม บทสรุปเป็นยังไง ปัญหาที่เกิดขึ้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ สามารถหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาไปได้นะคะสำหรับคนพฤหัสขอให้คุณวางแผนดีๆนะคะ วางแผนดีๆ บริหารจัดการในทุกๆเรื่องของชีวิตสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ ทุกอย่างจะหมุนเวียนไปได้ดีทั้งหมด และสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์ล่ะคะอาทิตย์หน้าวันศุกร์อะปัญหาที่คุณกำลังแก้ไขอยู่ แล้วหาทางออกไม่ได้ มันก็ยังคง มีปัญหาเกิดขึ้น มันจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณสำหรับอาทิตย์หน้าสถานการณ์นี่ค่ะต้องต่อสู้นะคะ ต่อสู้กับปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้ แล้วบทสรุปคุณสามารถแก้ไขกับมันได้ไหม บทสรุปแก้ไขไปได้ค่ะ โดยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันไม่ชัดเจน ในสิ่งที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็จะผ่านไปด้วยดีสำหรับคนวันเสาร์นะคะ อาทิตย์หน้าวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง วันเสาร์เนี่ยค่ะ คุณอาจจะได้ไปสัมพันธ์กับในส่วนของการทำบุญนะคะ ชาววันเสาร์ ทำบุญนะคะ ทำบุญแล้วก็จะได้ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่คุณอาจจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังนะคะ วันเสาร์จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต นะคะ วันเสาร์ มาสุดท้ายวันอาทิตย์ วันนี้นะคะ เราอาจจะไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์หน้าคุณจะมีการวางแผนในการทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ เรื่องของหุ้นส่วนของคุณก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของหุ้นส่วน หุ้นส่วนอาจจะมีบางคนอาจไม่อยากทำงานกับคุณแล้ว แล้วท้ายสุดเนี่ยมันก็ยังมีความไม่ชัดเจน คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจ สำหรับชาววันอาทิตย์ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะคะสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เวลา วันนี้ก็ได้เวลาแล้วเราจะไลฟ์กันแค่ สี่ทุ่มครึ่ง เท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขในทุกจุดที่เราเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะคำถามก็ขอบคุณทุกคนสำหรับเพชรนภาพาเปิดโชคก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใน ไลฟ์สดถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะไปก่อนค่ะ